โอ่งจุ่มเครื่องประดับ อี พี สอง วันนี้เราจะเร่ง speed กันไวมากขึ้น มาลุยเลยดีกว่า อันแรกกำไลสีแดงแบบคริสตัลคริสตัลแดงนี้ไม่ได้ใส่ชัวร์ไม่เก็บ ต่อต่อต่อเร่ง speed เร่ง speed กำไลอีกแล้ว หินหินแบบนี้ไม่น่าได้ใส่ไม่เก็บ เฮ้ย สร้อยอันนี้มีแววอยู่นะ อันนี้เก็บโอ้อันนี้ขลังมาก เป็น feel แบบหินหิน อันนี้มินไม่ได้ใส่แน่นอน ไม่เก็บ อันนี้เป็น choker จิ๋ว เป็น feel แบบผ้าผ้า texture มันเป็นผ้าเลย มันสามารถซักได้ไหมอะถ้าซักได้เก็บ เธอที่ฉันว่าฉันเร่งแล้วนะ ตุ้มหู ทรงนี้ไม่น่าได้ใส่ ไม่เก็บ อุ้ยสร้อยนี้น่ารัก จะเป็นเส้นแบบเรียวๆ เก็บต่อ เข็มกลัดดอกไม้ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม่เก็บ มีอันนี้สีส้ม อันนี้ไม่ใช่สไตล์เหมือนกันไม่เก็บ อันนี้คือแหวนหรือเอาไว้ใส่ลิปติกอะโหมันใหญ่มาก มันไม่น่าใส่นิ้วได้อะสวยอยู่นะถ้าเอาไว้ใส่ลิปติกอะเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นทั้งกิฟและเข็มกลัด เป็นดอกไม้แบบนี้ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ไม่เก็บ อันนี้เป็นสายรัดหัว รูปดอกไม้ เขียวเหลืองเขียวเหลือง อันนี้มันไม่ได้ใช้เหมือนกันอะไม่เก็บ เออไม่เก็บเยอะจังเลยอะมีข้อมืออันนี้ เฮ้ย ไม่ได้เก็บเหมือนกัน อ่ะ อันนี้มีคิดว่าพี่เอิร์ธน่าจะใส่ได้ อันนี้เก็บไว้ให้พี่เอิร์ธและสร้อย อืม อันนี้ก็ไม่ใช่สไตล์มิ้นเลยอ่ะ อืม ไม่เก็บ อันนี้ก็ไม่ อืมเออทุกคนมิ้นไม่เก็บเยอะไปไหมอ่ะ อันนี้น่ารักอยู่นะ เป็นแบบเหมือนที่เอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสอะใส่ซ้อนกันอย่างนี้ น่ารักนะ เก็บ อันนี้ลูกประคำไม่เก็บ อุ้ยเรามีกลมๆเยอะมากเลย เป็นสร้อยกลมๆ อันนี้ไม่ใช่สไตล์เหมือนกัน ไม่เก็บ กิฟดอกไม้ อันนี้ไม่น่าได้ใช้ ไม่เก็บ เหล็กเหล็กโซ่ มันก็เอามา match ได้อยู่นะ อันนี้เก็บไว้ก่อนละกัน อุ้ยอันนี้อะไรอะ ดูมีความแบบว่าเป็น เป็นความขลังอีกแล้ว คนดูจะน้อยบ้ามินไม่ค่อยเก็บเลยอะเข็มกลัด อุ้ยมีผม ยังไม่เก็บ อืม อันนี้เป็นโบมินไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร ไม่เก็บ กำไล เฮ้ยมินไม่เก็บทั้งนั้นเลยทุกคน พี่เอิร์ธ
ฮะ
มันไม่ได้เข้ากับมินอะกำลังนอยมินรู้สึกว่ามันมันน่าจะเข้ากับใครสักคน แต่ว่าไม่ใช่มิน
เข้ากับเราไงมา ก็ไปให้คนที่เหมาะไม่เป็นไรหรอก
Who is Samantha เนี่ยแบบเออ
เรารู้สึกว่าบางทีการจ่ายเงินมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นเจ้าของสิ่งนั้นเสมอไปแล้วว่าการส่งต่อมันก็มีคุณค่าเหมือนกัน
โอเคทุกคน อี พี นี้ไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมาต่อ อี พี นะ